เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนครับ
สองชั่วโมง
นี่ครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องขอขอบพระคุณ
เปลี่ยนเฉพาะไส้มันอย่างเดียวนะครับ เครื่องมือก็มีอยู่แค่นี้แหละครับเนี่ย เปลี่ยนแค่นี้
สามสิบนาทีใช่ไหมครับท่านประธานครับ
เนี่ย ไม่ยากครับไม่ยาก
สี่สิบนาที
ประมาณนี้ครับ
ขอความกรุณาว่าใช้ของเรา
การ
ได้อนุญาต
ใส่เสื้อ จะใส่แล้ว
ส่วน
นายช่างใหญ่
ของ
อู่แท็กซี่มาตรฐาน
เสนอก็จะใช้เวลาประมาณ
นายช่างใจดี เถ้าแก่ก็ใจดีครับ
เชิญสวต่อไปครับ
มาวันนี้เปลี่ยนทุกอย่างเลย เออ เติมน้ำยาแอร์ด้วย
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
เปลี่ยนลูกยางกันโคลง
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิก
เปลี่ยนลูกยางปัดน้ำฝน
ผมขออนุญาต
นายช่างเรา
มาก
อะไรไม่ดีถอดออกให้หมดเลยครับวันนี้
เพื่อให้เกิดการลง
ใจดีมาก
ไว้วางใจ
ให้คำแนะนำอีกต่างหาก
ให้บุคคลเป็นนายก
โอเคครับผม
โอเคครับ